ต้อนรับบรรยากาศแห่งเทศกาลของการพักผ่อนท่องเที่ยวปลายปีกับงานไทยเที่ยวไทยครั้งที่ สิบเก้า งานยิ่งใหญ่ที่รวบรวมสินค้าและบริการด้านท่องเที่ยวนับพันราย ให้เลือกหลากหลายครบทุกประเภท ครอบคลุมทุกงบประมาณ อาทิ โรงแรม รีสอร์ท สปา บริษัทนำเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ สายการบิน รถเช่า เรือท่องเที่ยว สนามกอล์ฟ อุปกรณ์เดินทาง แคมปิ้ง ดำน้ำ ภัตตาคาร และบริการท่องเที่ยวอื่นๆ มากมาย ในราคาสุดคุ้ม ลดสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ และพิเศษสุดเมื่อซื้อสินค้าในงานผ่านบัตรเครดิต Citibank และ เอช เอส บี ซี รับส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมลุ้นรับแพ็กเกจบัตรท่องพักทั่วไทยและของรางวัลมากมาย พลาดไม่ได้กับงานท่องเที่ยวดีๆ ที่งานไทยเที่ยวไทยครั้งที่ สิบเก้า เริ่มแล้ววันนี้ถึงวันที่ ห้า กันยายนนี้ ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สามทุ่ม ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ จัดโดยบริษัท พี เค Exhibition Management จำกัด